มันมีอยู่สี่ข้อเด้อโยม ไว้ถ้าเตือนใจชีวิตเจ้าของ หนึ่ง อย่าฟ้าวไปตัดสินผู้ใดทั้งสิ้น ถ้าเฮาบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ บ่แม่นว่าย่างโพโวเพเวไป เห็นเขามีปัญหากัน มึงละผิด ไปเบิ่งแค่ปลายเหตุ บ่เบิ่งต้นเหตุ ต้นเหตุมันเป็นจั่งใด สาเหตุกับหลักฐาน เฮาต้องเริ่มต้นหามาตั้งแต่ต้น บ่แม่นว่าสิไปตัดสินเลย มีพยานบ่ ซั่นตั๊ว สอง อย่าฟ้าวไปวิจารณ์ผู้ใดทั้งสิ้น ถ้าเฮาบ่ได้อยู่ในจุดนั้น เห็นบ่อยู่ในคลิปข่าว มีผู้ชายผู้หนึ่ง หอบลูกที่ขี้เมานี่ ไปส่งเฮือน ผู้พ่อก็เลยถามว่า มึงเป็นไผ มึงจั่งมาส่งลูกสาวกู พะนะว่า ผู้อ้ายส่งก็เลยตอบว่า ผมเป็นแกร็บ ผมรับส่งผู้โดยสารครับ กูบ่ฮู้จักดอก ว่ามึงสิเป็นกอกเป็นแกร็บ กูถามว่ามึงเป็นไผ มึงจั่งมาส่งลูกสาวกู พะนะว่า บ่ฟังฟ้าฟังไฟ อันนี้ก็บ่แม่น ข้อที่สาม อย่าสิไปยุ่งเรื่องของชาวบ้าน ถ้าเรื่องนั้นมันบ่เกี่ยวข้องกับเฮา เขาดี เฮาดีนำเขาบ่ เขาชั่ว เขามาชั่วกับเฮาบ่ ก็แค่นั้น ข้อสี่ ข้อสุดท้าย เฮาอย่าคิดว่าเรื่องนั้นมันสิง่าย เพราะว่ามันอาจสิยากสำหรับเขาก็ได้ ยกตัวอย่างอาตมาเราเรียนอยู่ ป.3 ครูถามว่า ธงชัย 14 คูณ 10 ได้เท่าไหร่ พะนะว่า เอา 0 คูณ 4 ได้เท่าไหร่ ได้ 4 ครับ 4 แม่มึงติ บัดยามกูสอนมึงคือบ่ตั้งใจเรียน บักกอกเขกหัวโปะ ภานุพงศ์ ครับ 0 คูณ 4 ได้เท่าไหร่ ได้ 40 ครับ 40 แม่มึงติ มึงก็มาปึกแป้นปีกไตแม่มึงแท้ เอา ภานุวัฒน์ 0 คูณ 4 ได้เท่าไหร่ ได้ 0 ครับ เห็นไหม เขาเก่ง เขาตอบได้ เห็นไหม เขาตั้งใจเรียน เอา ก็ไปถามคนป่องเนาะ มาถามคนปึกมันก็ตอบบ่ได้ซะแล้ว แม่นบ่